เอาละฮะ และในที่สุดตอนนี้ตอนที่ เจ็ดสิบ Full Episode ของคุณ dafuqboom แกก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ แต่ความยาวคือแบบผมนึกว่าเป็นคลิปรวมซีซั่นในบ้าเอ้ย สิบสาม นาที สี่สิบ วิ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าคุณ dafuqboom แกจะเฉลยว่าใครเป็นคนทำ Titan TV Man จอแตกซะอีก แต่สรุปคือคลิปนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติม นอกจากตอนสุดท้ายที่เราจะได้เห็นหลังจากที่ตัวของกล้องพิคิริโตะของเราออฟไลน์ไปแล้วนั่นเอง โดยที่คนที่ดูอยู่ก็คือ Point of View Cameraman คนหนึ่งครับ และเราจะได้รู้ว่าทุกเหตุการณ์ที่ตัวของ Point of View Cameraman อย่างพี่คิริโตะเห็น ทุกคนได้รับรู้แบบเรียลไทม์เลยครับมิน่าล่ะ ตัวของ Secret Agent ถึงได้พยายามปิดกล้องของพี่คิริโตะจังเลย เพราะว่าพี่คิริโตะกำลังเป็น mainstream ฮอตฮิตในหมู่ cameraman ไลฟ์สดนี่เอง โดยที่ดูจากตัวของ Point of View Cameraman แล้ว เราจะได้รู้ว่าในตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลครับ แถมพวกเขามีทีวีที่ลอยอยู่ แต่จอสีดำเหมือนมีโค้ดอะไรสักอย่างเขียนอยู่ อาจจะเป็นจอที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อกับกล้องใดๆ ของพวกพันธมิตรมั้งครับ แต่ที่นี่เราจะเรียกได้ว่าเป็นโรงพยาบาลหรือโรงซ่อมดีเนี่ย แต่แลดูเหมือนโรงพยาบาลมากกว่าจริงๆ ซึ่งพวก cameraman ทุกคนต่างก็กดไลค์ให้กับภารกิจอันยิ่งใหญ่ของพี่คิริโตะครับ โดยในห้องนี้จะเป็นที่รวมพวก cameraman ที่บาดเจ็บทุกคน และเราจะได้เจอคุณหมอ cameraman แบบนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ เป็นแบบที่ใส่เสื้อกาวสำหรับรักษาคนไข้โดยเฉพาะ และมีเนคไทที่เป็นเฉพาะตัว นอกจากนั้นตัวของกางเกงก็เป็นอีกแบบด้วยครับ โดยที่ตัวของเขาจะยืนอยู่ข้างๆ เครื่องที่ดูอาการของพวก cameraman ครับ นอกจากนั้นเรายังได้เห็นทีวีอีกเครื่องอยู่ข้างหลังด้วยครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเลนส์อันเบอร์เริ่มที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ ไม่มั่นใจว่ามีเตรียมไว้สำหรับรักษาเลนส์ของ Titan Cameraman หรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าน่าจะเล็กไปหน่อยไหมถ้าจะเอาไว้รักษา Titan Cameraman และเราจะได้เห็นตาสัญลักษณ์ของกลุ่ม Cameraman อีกด้วยครับอ้อ แล้วตรงนี้ก็มีกล้อง ซี ซี ที วี ด้วย พวกเองเป็น cameraman กล้อง ซี ซี ที วี อยู่แล้ว ยังต้องมีกล้อง ซี ซี ที วี อีกเหรอฟะเนี่ย ซึ่ง cameraman เหล่านี้ต่างก็เป็นผู้ประสบภัยจากที่ไหนสักที่ครับ โดยคนไข้รายแรก หลายคนเดาว่าเป็นสูทขาวที่เป็นผู้ประสบภัยจากตอนที่ หกสิบห้า ที่โดนเจ้า Police Nail Gun Skibidi Toilet ยิงปักกำแพงครับ แต่เอาจริงๆแล้ว ตัวละครที่มีเสื้อขาวแบบนี้เคยปรากฏตัวขึ้นมาหลายตอนมากครับ ส่วนไอ้หมอนี่ที่ตัวขาดครึ่งท่อน เป็นตัวละครเดียวที่ผมไม่มั่นใจว่าเขาคือ cameraman คนไหนครับ ส่วนที่เหลือผมค่อนข้างมั่นใจละ จริง ๆ แล้วไอ้ตัวละครที่ขาดครึ่งแบบนี้ ควรจะเป็นพี่ข้างรักกันนะครับ แต่มันไม่ใช่ เพราะเสื้อเขาไม่ได้สีน้ำตาล ซึ่งถ้าถามว่าเป็นใคร เคยโผล่มาไหม ถ้าเราย้อนกลับไปช่วง Speaker Woman เปิดตัวในตอนที่ หกสิบเอ็ด เราจะได้พบกับ cameraman ตัวหนึ่งที่โดนผ่าครึ่ง และผมคิดว่าอาจจะเป็นเจ้าหมอนี่ครับ เพราะตำแหน่งที่ตัวขาด ผมว่าน่าจะมีแค่หมอนี่เนี่ยแหละ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ เพราะเราไม่สามารถจำแนกตัวของเขาจากสีเสื้อผ้าได้เลย ส่วนถัดมาคือ cameraman คนนี้ครับ เป็นตัวที่เรียกได้ว่าตะปูคือยังปักกลางหน้าอกอยู่เลย ไอ้บ้าเอ๋ย ผมคิดว่าหมอนี่คือ cameraman ที่โดน Police Nail Gun Skibidi Toilet ยิง ตอนที่เขาได้ไปเป็นคนขับรถให้พวก Large Cameraman ในตอนที่ หกสิบเจ็ด ครับ ผมคิดว่านะ เพราะว่าตำแหน่งที่พี่แกโดนเสียบคือตำแหน่งเดียวกันเลย เพราะงั้น cameraman ที่ขับรถคนนี้ก็รอดไปได้ จะว่าไปไอ้หมอนี่ก็โชคดีนะเนี่ย ดันชิงโดน Police Nail Gun Skibidi Toilet ยิงทิ้งไปก่อน เพราะคนในรถคันนี้ตุยเย่ทุกคน ยกเว้นคนขับนี่แหละ ถัดมาคือตัวของพี่เน็กไทแดงครับ โอ้โหพี่แกยังมีชีวิตอยู่สินะ แต่โครงขาคือหายไปแล้ว น่าสงสารสุดๆ โดยที่ตัวของพี่เน็กไทแดงจริงๆแล้ว เป็นตัวละครที่น่าจะตายไปตั้งแต่ตอนที่ ห้าสิบหก หลังจากที่ Titan Speakerman ร่างปรสิตมา แต่ตัวของพี่แกก็หายไปเลยครับทำให้หลายๆคนเดาว่าน่าจะโดน Titan Speakerman เก็บตุยเย่ไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ยังรอดอยู่ครับ แต่ไม่ครบ สามสิบสอง นะ แถมมือยังเหลือข้างเดียวเองด้วย จบกัน แต่ทำไมผมไปอ่านคอมเมนต์มา ไม่มีใครสงสารพี่แกเลยเนี่ย แถมยังสมน้ำหน้าอีก เนี่ย เองเอาแต่เล่นน่ะ จนทุกคนเขาไม่สงสารแกแล้ว ไม่ยอมตั้งใจทำงานทำการ ถัดมาคนไข้รายนี้ครับ ที่นั่งรถเข็นอยู่ข้างๆพี่เน็กไทแดง โดยพี่แกจะมีเน็กไทที่เหมือนกับสีเขียวสลับดำครับ ซึ่งพี่แกไม่ใช่ตัวของพวกเน็กไทเขียวที่เป็นเด็กเส้นของ Secret Agent นะครับ เพราะถ้าสังเกตจากเน็กไทดีๆ ตัวของพี่แกจะมีเน็กไทที่ลายต่างจากพวกเด็กเส้นครับ หมอนี่เป็นเหยื่อของ Titan Speakerman ไม่ต่างอะไรกับพี่เน็กไทแดงเลยครับ เพราะว่าตัวของเขาปรากฏขึ้นมาครั้งสุดท้ายเนี่ย ก็คือตอนที่ ห้าสิบหก เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆจำได้ หมอนี่จะเป็น cameraman ที่อยู่กับตัวของ Point of View Cameraman ที่เอา iPad ขึ้นมาดูรถฆ่าปรสิตที่โดนทำลายไปครับ และใช่ครับ หลังจากนั้นตัวของ Titan Speakerman ก็จะออกมา และพี่แกก็คงพลาดท่าไปในตอนนั้น เหมือนกับพี่เน็กไทแดงนั่นเอง ส่วนในห้องข้างใน เราจะได้เห็นตัวของพี่ Large Cameraman Red Suit ที่เราไม่ได้เห็นมานานมาก ตั้งแต่ตอนที่ สามสิบสี่ ครับ ใช่ครับ พี่แกคือ Large Cameraman สูทแดงคนแรกเลย ที่ได้รับการรักษาเอาปรสิตออกด้วยการลุมดึงจากพวก Large Cameraman ครับ ซึ่งพี่แกก็เคยปรากฏตัวในตอนที่ สามสิบเอ็ด ในฐานะ Large Cameraman ร่างปรสิตด้วย และในบริเวณตรงนี้เราจะได้เจอกับ Medic Cameraman ซึ่งเป็นหน่วยรักษาและยังเป็นแพทย์สนามอีกด้วยครับ และกล้องก็จะ pan ไปต่อ ซึ่งเราจะได้เห็นตัวของ Medic Cameraman และคุณหมออีกท่านครับ แต่คราวนี้พี่แกจะใส่กางเกงคนละสีกับคุณหมอก่อนหน้านี้ และเราจะได้เห็นตัวละครใหม่สุดที่แฟนๆหลายๆคนเดาว่าเขาคือกัปตัน Cameraman ที่เคยปรากฏตัวใน Skibidi War Toilet Attack ที่เป็นเกมมือถือนั่นเองครับ โดยที่ในเวอร์ชันเกมมือถือของกัปตัน Cameraman จะเป็นเหมือนผู้บัญชาการที่คอยให้กำลังใจพวกพ้องจากข้างหลังครับ ซึ่งโดยส่วนตัวของผมแล้ว ผมคิดว่าเขาคือคนเดียวกันครับ เพราะหมวกเอยอะไรเอยเหมือนกันเลยครับ นอกจากนี้เกม Skibidi War Toilet Attack ยังเป็นเกม Official ของคุณ dafuqboom ด้วยนะครับ และถ้าตัวของกัปตัน Cameraman มาแล้ว ผมว่าในอนาคตตัวของเขาจะมีบทบาทมากกว่านี้แน่ๆครับ อ้อ ตรงโต๊ะเราจะได้เห็นทีวีอีกอันด้วยครับ เป็นทีวีที่ค่อนข้างเก่าเลย และตรงนี้จะมีตัวเลขที่ไม่รู้ว่ากำลังบ่งบอกถึงอะไรสักอย่างอยู่ด้วยครับ หวังว่าคงไม่ใช่รหัสลับอะไรนะ จะว่าไปข้างหลังนี้เราก็จะได้เห็นกับตาสัญลักษณ์ของ Large Cameraman ด้วย ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยแฮะ ใช่ไหมที่เราได้เห็นตาสัญลักษณ์ของ Large Cameraman ก่อนที่ตัวของ Point of View Cameraman จะหันกลับไป แล้วมองจอที่ถ่ายมาจากกล้องพี่คิริโตะครับ ซึ่งตัวของเขาก็ได้ไว้อาลัยพี่คิริโตะต่อ ด้วยการกด F เอ้ย กดไลค์ซึ่งดูจากส่วนสูงที่พี่แกเท่าๆกับพี่เน็กไทแดงแล้วเนี่ย ผมคิดว่า Point of View Cameraman เองก็น่าจะนั่งรถเข็นเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ตัวของพี่ข้างรักนะ เพราะว่าตัวของเสื้อโค้ทข้างนอกของพี่แกไม่ใช่สีน้ำตาลครับ สรุปก็คือผมคิดว่าพี่ข้างรัก ถ้าไม่ได้แม้แต่อยู่ในโรงพยาบาล ผมว่าก็ไม่น่ารอดแล้วล่ะ จะว่าไปนี่น่าจะเป็นครั้งแรก ๆ เลยครับ ที่เราได้เห็นว่าข้างในพวกของ Cameraman จะเป็นยังไงบ้างแบบชัดเจน ก็คือเป็นหุ่นยนต์ที่เป็นเหล็กไปทั้งตัวจริง ๆ ครับ ยังไงก็แล้วแต่ เอาเป็นว่าขอให้พี่คิริโตะไปดีครับ ผมรู้ เดี๋ยวสักพักพี่คิริโตะจะไปทำงานกับ Secret Agent อะดิ ดักไว้ก่อนเลย ก็หมดไปแล้วครับกับคลิปฉากเสริมที่เพิ่มมาของคุณ dafuqboom แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ แล้วสรุปใครเป็นคนทำ Titan TV Man จอแตกวะเนี่ย